มีไขประเด็น
เปิดเบื้องหลังคนที่จะล้มลุง
กุ้งหวาน
ที่ทนายนิทัศน์แกได้ส่งต่อมาให้ผมนะพี่ครับเราก็จะมาพูดถึงผมเชื่อว่าหลายคนคงรู้นะ
ปูหวาน
แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทนายนิทัศน์ทำไมต้องส่งต่อให้ผมอยู่ครับ ในเมื่อนะครับ ท่านส่งต่อให้ผมผมก็จะบอกให้นะครับคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่จะร้องล้มลุงเนี่ยนะครับมีอยู่หลายคนแต่เราไล่ไปก่อนเลยนะครับ ไล่ไปก่อนเลยนะครับคนแรกนะครับที่ คนที่อยู่เบื้องหลังที่จะล้มเฮ้ยร้อยแนวไปเนี่ย นะครับ คนแรกเลยนะครับที่เรารู้อยู่แล้วนะครับรายชื่อมีดังต่อไปนี้เมงเกิบที่ดาวอังคาร นะครับเมงเกิบมีหน้าที่อะไร เมงเกิบก็มีหน้าที่ที่จะร้องนู่นร้องนี่ร้องนั่นที่ดาวอังคารเพื่อสร้างความ วุ่นวายแล้วก็เสียเวลาเป็นด่านหน้า นะครับเป็นด่านหน้า นะครับให้กับการที่จะล้มลุง นะครับคนที่สอง นะครับ พวก กากนะกากที่ดาวอังคาร อันนี้ก็จะเป็นทับหน้าคอยชน นะครับคอยชน นะคอยชนให้อะไรต่างๆนะครับตอบโต้นะครับให้กับเบงเกอร์ที่ดาวอังคารสามอีลาตาย นะครับลาตายดังนั้นแต่ผมจะไล่ไปเรื่อยครับแต่ว่าจะมีคนที่เซอร์ไพรส์อยู่คนหนึ่ง นะสามนะครับคือลาตายลาตายนี่ก็จะเป็นทับหน้าเหมือนไอ้กากนะครับนะ กับไอ้โปรดิวเซอร์นะโปรดิวเซอร์ที่อยู่ดาวอังคาร ก็จะเป็นทับหน้าคอยชนนะครับให้กับเบงเกอร์ที่ดาวอังคาร นะครับก็ยังมีอีกครับนะ
หัวกุ้ง
คนนี้นะครับคนที่สี่ นะครับ คนนี้ก็ มันจะเริ่มลึกเข้ามาแล้วนะครับลึกเข้ามาแล้วนะครับ
กุ้ง
คนที่สี่ก็คือบอสที่ดาวอังคาร นะครับบอสที่ดาวอังคาร นะครับ บอสที่ดาวอังคารนี่ก็มีหน้าที่นะครับที่จะ เป็นสปอนเซอร์หลัก ให้กับเบงเกิบหรือทับอยู่เบื้องหลัง นิ่งๆอยู่นิ่งๆสวยๆหล่อๆนะครับแต่ก็อยู่เบื้องหลังขบวนการนี้ นะขบวนการที่ล้มลุง
ปู
นะครับส่วนคนที่ห้า ลึกเข้าอีกแล้วนะครับ ลึกเข้าอีกแล้วนะครับ คนนี้นะครับเป็นตัวละครสำคัญ ในเรื่องนี้แล้วก็มีความคับแค้น ในตัวลุง ในตัวป้า นะครับ มากๆลุงป้าที่ดาวอังคารนะครับคือสิ่งที่ผมพูดวันนี้เป็นชื่อ <coughs> เป็นนิทานจากดาวอังคารนะครับ นามสมมติจะเป็นนามสมมติของดาวอังคารนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย นะครับเพราะสิ่งที่ผมพูดนี้เป็นเรื่องจากดาวอังคาร นะครับพูดเพื่อความบันเทิงสนุกสนาน คนที่ห้าคนนี้ครับคือจุดไคลแม็กซ์ ผมเคยสนิท ด้วย นะครับแล้วก็ ผมพูดไม่เต็มผมไม่อยากพูดให้เต็มปากแต่ผมเชื่อว่าที่ผมพูดขนาดนี้ คิดว่า FC ก็น่าจะทราบ นะครับถึงบุคคลที่ห้าคนนี้คนที่อยู่เบื้องหลัง จริง กับกระบวนการที่จะล้ม ลุงล้มป้าที่ดาวอังคาร ก็จะมีคนกลุ่มนี้นะครับ มีคนกลุ่มนี้นะครับ ใคร ที่อยู่สวยๆอยู่หล่อๆอยู่นิ่งๆคนนั้นคือตัวการ นะครับ นะคนคนนี้นะครับผม มีหลายช่องพูดไปแล้วนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าทำไม ท <laughs> นายนิทัศน์ถึงส่ง ต่อมาให้ผม นะครับแต่ผมก็พูดได้เพียงแค่นี้แหละนะครับว่าบุคคลคนนี้นะครับ เป็นคนที่ อยู่เบื้องหลัง กับขบวนการนี้ นะครับคนคนนี้นะครับอยู่เบื้องหลังขบวนการนี้นะครับสิครับ คือหลายคนก็คงจะทราบแบบผมคงไม่ต้องไปพูดอะไรเยอะหรอกครับ นะครับ FC ก็คงจะรู้นะครับว่าถึงกระบวนการพวกนี้ แล้วก็ มันมี นะครับ นายทุน สนับสนุนเงิน ให้กับคนกลุ่มนี้เป็น FC ที่เมื่อก่อนเป็น FC ของลุงของป้าที่ดาวอังคารของเรา ฟังนะครับมันจะมี FC ที่มีเงิน คนหนึ่ง แล้วก็จะมีจุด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  ท่านหนึ่งที่ดาวอังคาร โอเคนะครับแต่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครอย่าดิ้นนะ อย่าไปดิ้นนะผมเปิดแล้วนะครับเห็นทนายทัศน์ส่งต่อมาผมก็ส่งต่อให้คือเรื่องพวกนี้ผมเชื่อว่า FC รู้กันทราบกันอยู่แล้วว่าเป็นใคร ยูทูบเบอร์พวกเราก็รู้แต่ผมคงไม่ต้องพูดหรอก นะครับเดี๋ยวผมพูดเดี๋ยวท่านก็เดี๋ยวเขาก็จะหาว่าผมแบบอุ้ยหลุดพูดนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่าผมแบบไปใส่ร้ายเขา ผมไม่ใส่ร้ายใครนะอย่าไปตีฟาร์มนะครับว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วก็ ว่าต้องเป็นคนนี้ต้องเป็นคนนั้นไม่ใช่ผมเชื่อว่า FC รู้ดี นะครับ บุคคลนี้มีความคับแค้นในใจ ลุงป้าเรามากๆนะครับ และยังเชื่อนะครับว่าเขาจะทำการล้มลุงป้า ที่ดาวอังคารอีกแน่นอน นะครับ คนเหล่านี้นะครับคือศัตรู ของลุงของป้าและเป็นศัตรูของผม นะครับแล้วมีอีกคนนึงมาใหม่ล่าสุด จะเป็นใครไม่ได้ นอกจาก ลำยองณดาวอังคาร ตอนนี้ ลำยองตัวนี้ได้มาแรงมากๆกระแสกำลังมาแรง แต่ตอนนี้ก็เริ่มตกแล้ว นี่ก็คือหนึ่งในกระบวนการนั้นนะครับ นี่ก็คือหนึ่งในกระบวนการนั้นแล้วก็ยังมีอีกมากมายที่อยู่แบบนิ่งๆ ไม่ออกตัวแต่หลังบ้านปากดีจริงๆก็มีครับ นะครับผมเชื่อว่า FC รู้ดีครับ ทนายนิทัศน์ก็น่าจะรู้ พี่ธนันก็รู้ นะหลายๆคนก็รู้ นะครับผมคงไม่ต้องพูดว่าคนคนนี้คือใคร นี่ครับคนเหล่านี้ครับคือตัวการหลัก ที่จะล้มนะครับ กระบวนการล้มลุงพลป้าแตนที่ดาวอังคาร พูดถึงเรื่องดาวอังคารนะครับ ลุงพลก็เป็นดาวอังคารป้าแตนก็มาจากดาวอังคารนะครับ และนามสมมติก็เป็นนามที่แต่งขึ้นมาเองจากดาวอังคารเป็นนิทาน นะครับก็เชื่อว่าหลายท่านก็คงจะทราบดีแล้ว นะครับว่าคนคนนี้เป็นยังไง ผมก็ยังยืนยันที่จะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับลุงกับป้า ใครคือศัตรูของลุงกับป้าคนนั้นคือศัตรูของผม ชัดเจนนะครับแล้วก็ ทนายอุทัยทนายนงกำลังจะเดินทางมามีอะไรเซอร์ไพรส์ พวกคุณแน่นอน แต่เราจะไม่เปิดว่าพวกเราจะทำอะไรกัน นะครับเพราะฉะนั้นให้ทุกคนสบายใจได้ เรา โต้กลับแน่นอน นะครับเราสวนกลับแน่นอน แต่เราจะไม่เปิดว่าพวกเราทำอะไร นะครับเราจะไม่เปิดว่าพวกเราทำอะไรกัน นะครับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนคงเข้าใจโปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังสิ่งที่พูดมาเป็นนิทานจากดาวอังคาร <coughs> ตัวละครก็มาจากดาวอังคารนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับนะไม่มีอะไรมาก นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง พอดีเมื่อกี้ไลฟ์สดไม่ได้พูดนะครับลืม ก็เลยมาทำคลิปผมรู้ว่าทุกท่านทราบว่าเป็นใครคนที่อยู่เบื้องหลัง นะครับเจ้าปู่ก็ทราบทุกคนก็ทราบผมไม่พูด ว่าผมไม่ยุ่งกับใครแล้วผมอยู่กับลุงกับป้าก็พอ นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ